ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆสําหรับทีมชาติไทยของเราครับถล่มศรีลังกาคาบ้านไปสีประตูต่อศูนย์แล้วจุดเบลกับธนวัฒน์เนี่ยโชว์ฟอร์มโหดโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับจุดยิงไป2ประตูธนวัฒน์ยิงไป1ประตูมาไล่เรียงเปรนตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนนะครับที่เกมนี้พุ่งาประตูครับยังคงเป็นปฏิวัติคำใหม่่วนเซนเ็นเตอร์คู่กลาง2คนเป็นภาษาเฮมิบูลยืนคู่กับนัฐพงศ์แบ็กซ้ายเนี่ย ก็เป็นนิโคลัสมิเกลสั้นแบ็กขวาก็ไปสู่พรนานบุรีรัตส,ส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็มีทีระทรมีสารัตอยู่เย็นมีธนวัตรและก็มีเสกสันราตี ตัวรุกเนี่ยก็มีทีาาทราศักด์เผยพิมายกับชนาทิพสงกระสินซึ่งรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของธีราทรนะครับจะมาเป็นตัวซับพอตนิโคลัสมิกเกลสั้นมากกว่าสําหรับครึ่งแรกเพราะให้นิโคลัสมิกเกลสั้นเนี่ยเติมเกมรุกไปเลยแล้วทีราทรเนี่ยลงมายืนซับพอตจะเป็นการสลับตำแหน่งกันอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามโดยรูปเกมในช่วงเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรามาแบบ กระหายการชนะเนื่องจากมีการเดินเพรสซิ่งแดนบนตั้งแต่ต้นเกมเลยคือไล่จนถึงหน้าปากประตูของศรีลังกาแต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยความเสียเปรียบของเราอย่างเดียวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่ศรีลังกาแต่ละคนนั้นรูปร่างค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรับและก็ตรงกลางเนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะมากนะครับเราก็อาศัยจงังหวะโชบเชี่ยวนะครับความสามารถจฉบาอตัวการพิงบอลการบังบอลส่วนศรีลังกาเนี่ยใช้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งมากกว่า แล้วตัวลูกของเขาเนี่ยเหมือนจะมีตัวชีดเป็นแค่คนเดียวก็เป็นมาได้11บวกกับเหมือนจะขึ้นเกมเนี่ยผิดฝั่งดันมาขึ้นฝั่งนิโคลัสมิเกลสั้นครับแล้วจะเอาความเร็วมาเทียบกับนิโคลัสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก ก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสีลังกาค่อนข้างเกมรุกตันแต่ว่าฝั่งได้เราเนี่ยเซตบอลหาช่องหาจังหวะกันได้นะครับแต่ในเรื่องของการดิงการจบสกอร์เนี่ยมันก็มีน้อยจริงๆกับไทยเรานะครับโดยเฉพาะช่วง5นาทีของเกมนะเราพยายามจะเจาะหาวิธีเข้าทําโดยตลอดโดยจะเน้นฝั่งนี่คนลัตนี่แหละครับเป็นทีมเส้นฝั่งซ้ายในเกมรุกแล้วการจัดตัวของโคชัสซันเนี่ยมี้อแตกต่างกันชัดเจนเลยเท็กเจอร์ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยเฉพาะตำแหน่งตรงกลางนะครับมีธีรทรเอสรัตอยู่เย็นเออยแล้วก็เสกสรรราตี แล้วก็จะมีชนะทิพย์เนี่ยมาร่วมวงเล่นตรงกลางด้วยข้อแตกต่างก็คือธนวันรเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ออกบอลชัวออกบอลดีดูแล้วไม่ค่อยเสียบอลมากเท่าไหร่เป็นผู้เล่นที่เล่นง่ายแต่ว่าความแม่นยําการโยนบอลยาวเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับส่วนธีรทตเองก็เป็นตัวซับพอร์ตนิโคลัสมากกว่าไม่ได้ค่อยสวิตบอลอะไรมากมายนะครับเอาธนาวันรเนี่ยลงมาแทน่วนสารัต ก็เป็นตโฮบอลครับจากหลังไปหน้าจากตรงกลางมาหลังบ้างประมาณนี้สําหรับตัวเล่นของเราชานาทิพย์ก็จะเป็นตัวรุกไม่ให้เล่นบนตรงกลางมากเกินไปเนื่องจากจะซับพอร์ตแรงซับพอร์ตพะลักกำลังด้วยมันก็เลยทำห้รูปเกมของเราถึงเไม่ว่าเจาะสีลกลางไม่ได้ในช่วง10นาทีแรกนะครับแต่ก็ยังมีจังหวะยิงไกลของธนวัฒน์นี่นะครับที่ โอ้โหยิงไกลยอย่างยอดเยี่ยมมากสําหรับประตูแรกของเราที่ขึ้นนํำสีลังกาตั้งแต่ในที่ทเของเกมกันในขันเลยเดี๋ยวประตูนั้นครับเหมือนเราจะพยายามเซตบอลเคาะบอลต่อบอลกันมาหลายจังหวะนะครับกับพริมเส้นฝั่งซ้ายไม่พยายามเปิดนะพยายามจะก เล่นบอลกับพื้นมากกว่าแล้วประกอบกับธนวัตรเนี่ยพลิกบอลออกจากพุ้เล่นแนวรับศรีลังกาได้พอดีนะครับมีพื้นดีให้ส่องมีเวลาให้คิดสุดท้ายเนี่ยตัดนิจใจยิงเลยครับก่อนที่บอลเนี่ยจะพุ่งใส่เสียบเสาเข้าไปเลยเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหพอได้จังหวะนั้นปับ๊บประตูนั้นปั๊บเนี่ยรูปเกมก็เหมือนไทยเราช่างน้ำหนักแล้วว่า เฮ้ยเราสามารถเอาศีลังกาอยู่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการจบสกอร์มากเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกแหละแนวรับศิลังกาเนี่ยค่อนข้างยืนตำแหน่งดีเลยแล้วรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับเราก็ศัยจังหวะยิงไกลยังไม่ค่อยเจาะไปพื้นที่สุดท้ายได้มากเท่าไหร่จนเข้าสู่ช่วงนาที20ของเกมศิลังกาก็เริ่มที่จะมีจังหวะโตกลับบ้างมีจังหวะขึงเกมรุกอยู่บ้างแล้วอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สําคัญก็น่าจะเป็นสภาพสนามนะครับที่ดูเหมือนจะแข็งกระด้างไปนิดนึงนะจังหวะบอลเด้งจังหวะ การเฟิร์สทัชเนี่ยดูแล้วผู้เล่นทดของเราจะหลุดจะลั่นบ่อยครั้งเลยจากที่ผู้เล่นจับบนเนียนๆทั้งทีทอจนดาทิปเออยเนี่ยก็ลั่นกันไปอยู่เยอะนะครับต้องแต่งประมาณ2-3จังหวะมันก็น่าจะเป็นปัญหาด้วยแหละครับก็เรียกว่าสําหรับครึ่งแรกเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปเรายังสามารถคอนโทรลเกมของเราได้อยู่แต่ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้การจัดตําแหน่งจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เน้นตรงกลางเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ เกมลุกริมเส้นของเราก็โดนปิดตายเหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขึ้นบอลเลยฝั่งซ้ายก็ยังมีนิโคลัสที่พยายามจะมุดจะพาบอลไปข้างหน้าเสมอแต่ว่าในส่วนของครึ่งแรกครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนั้นรู้สึกว่าศีลังกาตัวรุกของเขาจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเล่นกินตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยในช่วงต้นของครึ่งแรกนิโคลัสเอาอยู่กับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับคือเอาอยู่ทุกจังหวะเลย ไม่ว่าจะเป็นการแตะวิ่งแข่งการโยกซ้ายขวานิโคลัดก็เอาอยู่แต่พอเล่นไปเล่นมาครับกลายเป็น โดนใบเหลืองจากการกระชากของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ลังกาเองบวกกับฝั่งขวาเนี่ยโค้ชสีลังกาเหมือนจะจุดอ่อนวิงแบ็กของเราซ้ายขวาด้วยนะครับก็เจาะทางสุพนันบ้างสุพนันเนี่ยก็ขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะลุดตำแหน่งไปซึ่งสองครั้งจัดจะที่สีลังกามีโอกาสได้ฟีคลิกจากจังหวะการเลี้ยงกินตัวแล้วเราก็ทำฝ่าว่าเป็นจังหวะที่ได้รุ้นกันเลยแต่ว่าในครึ่งแรกครับถึงแม้ว่าเราจะมีเป๋อยู่บ้างนะเพราะว่ารีลังกากดดันอย่างหนักก็ยังคงรักษาสกอร์นำ หนึเอาไว้ได้นะครับรักษาวความได้เปรียบก่อนที่จะมาเริ่มกันในครึ่งหลังต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องแก้หลายจุดเลยพอพักครึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเน้น プレซิ่งแต่ว่าไปนเน้นแพ็กแล้วก็รับแดนตัวเองเพื่อที่จะรอสายจังหวะโต้กลับซึ่งดูรูปเกมแล้วเนี่ยศรีลังกาค่อนข้างครองบอลเยอะกว่าหลังจากผ่าน60นาทีแรกไปของครึ่งหลังมีจังหวะบุกซ้ายบ้างบุกขวาบ้างแต่เกมรับของเราเนี่ยยังเอาอยู่กับวิธีการนี้นะครับแล้วจังหวะส่วนใหญ่ครับศรีลังกาเองก็ยังไม่ถึงกับมีความน่ากลัวในพื้นที่สุดท้ายมากเท่าไหร่ซึ่งก็ยังเจาะไทยเราไม่ได้ก็เอว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะจนคน,นสั้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนในนาทีที่60ของเกมนะครับเปลี่ยนเอาจุดเบลลงมาเปลี่ยนเอาสุประโชคลงมาเพื่อเน้นเกมโต้กลับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปรับเยอะแล้วให้ศรลังกามีโอกาสทะลุทะลวงมีโอกาสเล่งกินตัวหรือว่า c r o s ซ้ายขวาเนี่ยโอกาสจะเสียประตูมันก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งก็เลยทําให้เราเปลี่ยนตัวมาทันทีนะครับเทียร์ทอรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วดูเหมือนสปีดเกมของศรีลังกาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอกเลยครับสรีระร่างกายมีส่วนสําคัญมากในการขึ้นตันกันทั้งพื้นที่ตรงกลางทั้งพื้นที่แนวรับของเราเนี่ยพอชนกัน3าจังหวะแล้วเรามียุบกว่าศรีลังกานะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าไทายเราเยอะมากนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสําคัญของเกมเลยครับก็คือการเปลี่ยนตัวจุดเบลกับสุปโชคลงมา Yeah. <laughs> เพราะนาทีที่65นะครับกลายเป็นว่าศิลลังกาบุกเพลิมเทินอยู่ดีๆแต่ว่าไทยเราก็อาศัยจังหวะแบบนั้นแหละครับบอลมาถึงสุภาโชคก่อ,อนที่จะโยกหนึ่งจังหวะแล้วก็เห็นจุดเบลเนี่ยยืนโล่งๆครับแล้วตักบอลยาวๆเข้าหัวจุดเบลเลยปั่นเข้าหัวแล้วจุดเบลก็พุ่งโขกแบบสวยงามเต็มหัวเลยจังหวะนั้นนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำาไทยเรา2ต่อศูนย์แล้วก็เป็นการเดบิวต์ประตูแรกของจุดเบลกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยโอ้โหก็เป็นจังหวะ ที่น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างดีนะครับคือน่าจะมาตั้งแต่เกมที่เราพบกับไต้หวันแล้วเพราะได้จุดโทษในวินาทีสุดท้ายของเกมก่อนที่จะมาซัดประตูนี้โขกสวยๆครับเป็นประตูขึ้นนํา2แต่สุให้กับไทยเราแล้วมาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นกองหน้าตัวความหวังของไทยเราก็ได้นะครับลูกแบบนี้แหละครับที่ตัวลูกของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะขาดหลังจากที่ไม่ใช่ดีนสินแล้วเนี่ยลูกหัวลูกโขกแบบนี้ ไม่ค่อยมีให้เห็นมากเท่าไหร่นะครับก็มีจุดเบลเหมือนจะครบเครื่องนะในตำแหน่งตัวรุกทางการเคลื่อนที่เอ่ยทั้งการเล่นลูกกลังอากาศเอ่ยแล้วพอเราได้ลูกที่2มาครับจังหวะทามมิ่งอะไรมันก็ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยจากที่ศรีลังกาเจาะ เรายังไม่ได้นะครับก็ยิ่งดอกไม้พวกเขาเนี่ยเร่งสปีดมากยิ่งขึ้นความผิดพลาดมันก็เริ่มตามมาด้วยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือการสลับตําแหน่งระหว่างนิคลัสมีเกลสั้นกับสุพนันบุรีรัฐครับและจังหวะเลยครับที่เรามีการสลับเล่นเกมรุกกันแต่เกมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนตําแหน่งนะครับเกมรุกเนี่ยเรามีเปลี่ยนตําแหน่งบ้างพอขึ้นนํา2 0แล้วศรีลังกาดันขึ้นสูงเราก็ มีพื้นที่แนวหลังมากยิ่งขึ้นในการทะลุทะลวงโดยเฉพาะนิโคลัสเนี่ยโอ้โชว์ความโด,ดดเด่นมากนะครับทั้งแย่งบอลเอ่ยเติมเกมรุก,กริมเส้นเนี่ยวิ่งจัดจ๋าเลยจนเล่นไปเล่นมาครับเข้าสู่นาทีที่77เราก็มาได้ประตูทิ้งห่าง3ต่อศูนย์จากพันศาเหมวิบูลครับจังหวะนั้นก็ยังเป็นนิโคลัสนี่ละครับที่ ตักบอลไปเข้าหัวพันศาเลยก่อนที่จะขึ้นโขกแบบสวยงามและเป็นประตูที่ปิดตายศีลังกาได้เลยนะครับกับการมีลุ้นเข้ารอบเพราะว่าเขาเองก็มีลุ้นเข้ารอบนะแล้วก็กลายเป็นไทยเราเองที่โอกาสเข้ารอบสดใสกันเลยครับในคราวนี้ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับก่อนที่นาที90นั้นจูดเบลจะมายิงปิดกล่องของจริง ตกฝาโลงศิลังกาคาบ้านทันทีครับด้วยลูกยิงที่เฉียบคมเอามากๆพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ชี้ไปที่ทงชาติไทยในเสื้อเลยนะครับน่าจะภูมิใจกับทีมชาติที่สามารถยิงสองประตูได้ในเกมเดียว และก็สุดท้ายจบเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่ชนะในเกมนี้วินวินเดอะโกครับสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้เบสเ็จเด็ดขาดคาบ้านกันในทันทีส่งบนให้ตารางคะแนนอัปเดตมาตอนนี้นะครับไทยเราก็ขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งของตารางชั่วคราวซึ่งก็ต้องไปรอลุ้นอีกเกมนึงระหว่างเติกเมนิสถานเจอกับ ชนิดไทเปหรือว่าไต้หวันต้องรุนในเติร์กมินิฐานครับเสมอหรือไม่ก็แพ้ไต้หวันเราก็จะเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ารอบแทบจะ90ซึ่งเกมต่อไปของไทยเราครับจะพบกับเติร์กในวันที่31เดือนมีนาคมปี69ถือว่าเป็นแมตส์สำคัญแมตช์ชีชะตาเลยนะครับว่าจะได้เล่นถ้วยจริงแชมป์เอเชียรหรือเปล่าเพราะว่ารายการนี้มันเล่นจริงแชมป์เอเชียแล้วเอาเบียงแค่ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นเข้า,ขารอบนะครับอันดับ2ไม่ได้เข้านะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามและให้กําลังใจฟุตบอลทีมชาติไทยไปด้วยกันเกมนี้ถือว่าเล่นดีแล้วผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงรอเชกันต่อเกมสุดท้ายเกมหน้าเจอกับเติร์กนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับขาเดีในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบบ